Sky to Road คือช่องที่จะพาคุณไปสำรวจโลกแห่งยนตรกรรมสุดล้ำจากท้องฟ้าถึงพื้นถนน ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์สุดล้ำรถยนต์แห่งอนาคต หรือแม้แต่สุดยอดรถถังที่พลิกนิยามของเทคโนโลยีการทหาร และในวันนี้เราจะพาคุณมาดูรถถังที่เป็นกระแสที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก กับเจ้า Stormrage Mantis V สี่ รถถังสุดโหดที่มีดีไซน์ล้ำอนาคต ฟังก์ชันครบและขุมพลังที่ทำเอาทั้งสนามรบสะเทือน Stormrage Mantis V สี่ ถือว่าเป็นรุ่นที่ สี่ จากซีรีส์ Mantis ของ Stormrage Industry ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเน้นความเร็ว ความแม่นยำและความอัจฉริยะในการต่อสู้ยุคใหม่ สิ่งที่สะดุดตาเป็นอันดับแรกคือรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟ ด้วยลำตัวทรงแหลมต่ำเพื่อหลบเรดาร์ โครงสร้างเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงขั้นสุด ผิวภายนอกเคลือบสารพรางตัวแบบ Adaptive Camo ที่เปลี่ยนสีได้ตามสภาพแวดล้อมอย่างอัตโนมัติ ในส่วนของขุมพลัง Stormrage Mantis V สี่ ใช้ระบบไฮบริดเทอร์โบดีเซล Power Cell รุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย แรงม้าพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมชนิดพิเศษที่สามารถวิ่งแบบไร้เสียงในโหมด stealth ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เรียกได้ว่ารวมความโหดแบบเครื่องยนต์ดีเซลกับความเงียบกริบของระบบไฟฟ้าไว้ในคันเดียว ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Terrain Smart Suspension ที่ปรับระดับและแรงต้านตามสภาพพื้นผิวได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นหิมะทรายหรือหินภูเขารถถังคันนี้พร้อมลุยได้ทุกสภาพสนามรบ อาวุธหลักของ Stormrage Mantis V สี่ คือปืนใหญ่พลาสมา Railgun ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรที่ยิงด้วยพลังแม่เหล็กความเร็วสูง ทำลายเป้าหมายได้ภายในพริบตาพร้อมระบบบล็อกเป้า เอ ไอ Precision ที่สามารถแยกแยะเป้าหมายมิตรและศัตรูได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธเสริมอย่างโดรน Swarm Launcher ที่สามารถปล่อยโดรนขนาดเล็กหลายสิบลำออกไปจู่โจมแบบหมู่ หรือจะใช้สอดแนมก็ทำได้แบบไร้เสียง ระบบควบคุมของ Mantis V สี่ ล้ำหน้าด้วย เอ ไอ ของรุ่น Aegis X ที่สามารถสั่งการอัตโนมัติในกรณีที่ไม่มีมนุษย์ควบคุม พร้อมหน้าจอแสดงผอผึ้งลอลิง สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทางแบบโฮโลแกรม และระบบสั่งงานด้วยเสียงรวมถึงการควบคุมผ่านอุปกรณ์ วี อาร์ สำหรับผู้บัญชาการที่ต้องการควบคุมจากระยะไกล โดยไม่ต้องอยู่ในตัวรถจริงๆ เพิ่มความปลอดภัยให้กับบุคลากร อีกจุดที่หลายคนพูดถึงคือความเร็ว แม้จะเป็นรถถังขนาดใหญ่แต่มันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นเรียบ และยังสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเล็กๆ ได้ด้วยระบบ Impulse Suspension ที่มีแรงกระแทกแบบสั้นแต่หนักหน่วง ตัวถังยังออกแบบให้สามารถลอยน้ำและขับข้ามแม่น้ำตื้นได้อีกด้วย เรียกว่าเป็นทั้งรถถังรถลุยน้ำและยานยนต์แห่งอนาคตในคันเดียว เรื่องระบบป้องกันก็ไม่ธรรมดา Stormrage Mantis V สี่ มาพร้อมเกราะพลังงาน Deflector Shield แบบชั้นคู่ที่สามารถต้านจรวดและกระสุนเจาะเกราะได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมระบบ Smoke Ejector แบบนาโนที่กระจายหมอกพรางตัวในระดับโมเลกุล และระบบ อี เอ็ม พี Shield ที่สามารถทนต่อการโจมตีด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้อย่างสบาย สิ่งที่ทำให้ V สี่ รุ่นนี้โดดเด่นยิ่งกว่ารุ่นก่อนๆ คือการรองรับการอัปเกรดแบบ modular สามารถเปลี่ยนอาวุธอัปเกรดระบบหรือแม้แต่ติดตั้งแผงโซลาร์เสริมได้ตามภารกิจที่ต้องการ โดยไม่ต้องรื้อโครงสร้างหลักทำให้ Stormrage Mantis V สี่ ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือแพลตฟอร์มสงครามอัจฉริยะที่สามารถปรับตัวได้ในทุกยุคทุกสมัย ถ้ามองในแง่ยุทธศาสตร์ Stormrage Mantis V สี่ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่รบในสนามแบบดั้งเดิม แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อรบในสงครามยุคใหม่ ทั้งการรบแบบไร้เสียงการแทรกซึมแบบลับๆ หรือแม้แต่การป้องกันเมืองและฐานทัพในพื้นที่แคบๆด้วยขนาดตัวที่เล็กกว่ารถถังทั่วไปแต่ประสิทธิภาพเกินตัว จึงไม่แปลกที่หลายประเทศจะแย่งกันสั่งซื้อเจ้าคันนี้เข้าประจำการ และแน่นอนว่าช่อง Sky to Road ของเราจะยังคงพาคุณไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมแบบนี้อีกเรื่อยๆ ทั้งจากโลกของทหารและยานพาหนะจากอนาคต ถ้าคุณชอบรถถังสุดโหดแบบนี้ หรืออยากเห็นเทคโนโลยีสายล้ำลึกแบบที่หาไม่ได้จากช่องไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Sky to Road ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบอกเลยว่ามีของแรงกว่านี้อีกเพียบ ขอบคุณที่รับชมครับ